สวัสดีครับ สวัสดีนะหน้าทุกท่านนะครับ วันนี้ครับมาแอลหมายอ่างเก็บน้ำนะครับ ลมครับ <laughs> โอ้จะได้ผลงานกันนะครับ วันนี้ครับ ออกมาลุยครับ ประมาณเที่ยงปลายแล้วนะครับผม เดี๋ยวในวันนี้เราไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวกันนะครับ ค่อนข้างลมเลยทีเดียวครับ ก็เพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวลองดู ว่าจะมีตัวเขายิงกันนะครับวันนี้ มากับปืนคู่ใจเหมือนเดิมครับบอกนี่ครับ เดี๋ยวดูสภาพหมายครับนั่นนะครับ ถ้าหมายนี่แบบเป็นเรื่องนะครับหรือว่าแบบ มีตัวขึ้นเขาก็จะย้ายไปคล้องเหมือนเดิมนะครับผม สภาพหมายครับ ลมครับ แต่มีตัวน้อยๆครับขึ้นอยู่ ชนยักษ์ครับชนยักษ์ อู้ ทาง ปริมหลวงนี่ มาทุกป่ะ หันเกี่ยวเกี่ย ทากหลังนี่ลัง หันเออ หันมันโดนเรื่องเกี่ย ปริมยักษ์อะ ตัวไปสองโลมีลัง เออ ทากหลังนี่ลัง ฮะ ปริมลงนะ ปริมลงอ่ะเจ๊โดดขึ้นอ่ะ ขึ้นไกลไปหน่อยฮะนี่เบ้ย ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง ตัวไปสองโลครับตัวนี้ โดดขึ้นน้ำเลยครับ อู้ลังเฮ้ย สองโลน่ะ โดดสวนเลยฮะเมื่อกี้ ทึกหลังเลยอะ โอ้ หานี่บ่เฮ้ย บ้า นานาครับ เมื่อกี้ยิงไอ้ช่อนใหญ่ครับ โดดขึ้นน้ำเลยครับไม่โดนครับโดนน่าจะไม่ถูกดีครับ ตัวโคตรใหญ่น่าจะสองโลมีครับ มันขึ้นโคตรไกลครับผม ดูครับสภาพไหม เดี๋ยวลองลุ้นต่อครับ ลุ้นครับตอนนี้ปลาขึ้นไกลมากครับ ขึ้นอยู่กลางน้ำมาตัวใหญ่ๆนั่นเลยครับ แต่เมื่อกี้ผมยิงช่อนตัวโคตรใหญ่ครับ น่าจะมีไซส์สองครับ เดี๋ยวลุ้นต่อครับ ซุ่มอยู่กอไผ่นี่นะครับ พางขึ้นกลางน้ำ เดี๋ยวรอลุ้นดูช่อนต่อครับ เมื่อกี้มันขึ้นอยู่กลางน้ำครับซัดดูโดดขึ้นน้ำเลยครับ โคตรเสียดายเลย ซุ่มบนต้นไม้แล้วครับตอนนี้ ลมมากครับ โอ้ครับสภาพไม้ ช่อนใหญ่โคตรเยอะครับ เสียดายมากครับเมื่อกี้ ยิง ยิงโดนครับ น่าจะไม่โดนดีครับ โดดขึ้นน้ำนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลุ้นต่อครับพี่น้อง ไม่โดนครับ อู้ ข้ามหัวอยู่ป้อ ซ้ำครับซ้ำ โอ้นี่มันถูกกันนี่ หล่นไม่ได้อยู่นี่ สองดอกกันเออ สรุปครับวันนี้ครับยิงพลาดครับผมวันนี้เหี่ยวครับพี่น้อง ช่อนใหญ่ครับต้องมาแก้มือแน่นอนครับ <coughs> คลิปหน้ามาแก้มือแน่นอนครับผม ยังไงเราดูคลิปหน้านะครับ ช่อนใหญ่เสียดายมากครับวันนี้ ประมาณนะครับวันนี้ โอเคครับติดตามคลิปหน้าครับผม